ผมทายปุ๊บผมลงเลย
เอาครับมาชมตะกร้อเดี่ยวนะครับ เต๋าชุมแพกับไก่ป่าปีนังนะครับฝั่งโน้น ไก่ป่าวันนี้มาเดี่ยวกับเต๋าชุมแพ เอาครับ คู่นี้ชิง 4,000 บาทนะครับเอาครับเต๋าเปิดซ้ายครับ เอาครับลูกปาดครับลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ออกหรือลงครับดูกรรมการก่อน ตัดสินใจชี้ให้ลงอีก
โอ้ยอย่ามาลงผมเลย ลง ออกใช่ไหมหยอง ลงเหรอ แล้วเสร็จ
เอาครับ 0-0เอาครับเต๋าชุมแพเสิร์ฟไปไก่ป่าเอาครับไก่ป่าปีนังไก่หัวเบี้ยวครับลูกนี้ครับสุดยอดครับไก่ป่า
ก็เขาก็บอก เอาก็ลงไง ก็ลงไงฝั่งนี้ถึงได้เสิร์ฟ
ปี
หยองมานะเดี๋ยวไอ้ติ๊บแพ้ชนะ
ครับ0-0นะครับ โอ้ลูกเสิร์ฟไก่ป่า
คันกล้าเรียนน่ะ คันกล้าเสิร์ฟ
เสิร์ฟดีกว่าเต๋านะ
จิบเตาให้ผมเลยนะ
ไก่ป่า ครับ1-0ครับไก่ป่าเสิร์ฟมาลูกนี้เต๋าเอาเป๋ครับเป๋ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ เสิร์ฟเงาหัวกันเรียบร้อย
โอ้โหเสิร์ฟ ดีจริงๆนะครับไก่ป่าปีนังนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ใครที่เป็น FC ไก่ป่าปีนังนะครับขอแชร์ด้วย เราฝากกดติดตาม ทักทายนางมาไลฟ์กับนายซื้อบื้อเสียจ้อนสวนผักนะครับ เอาครับเต๋าครับเจองานหนักครับเพราะว่าลูกเสิร์ฟไก่ป่าโอ้โหไก่ป่านี่ผมบอกก่อนจุดอ่อนคือสายลูกหยอดนะครับลูกหยอดหน้าเน็ตนะครับไก่ป่าผมบอกก่อนอย่าให้เต๋ารู้จุดอ่อนนะครับ ครับ0-2นะครับเต๋าชุมแพครับ เสิร์ฟไปครับลูกนี้ไก่ป่าบอกง่ายโอ้โหเป๋ครับขาเป๋ เป็นรองลูกเสิร์ฟนะครับ ครับ1-2ครับเสิร์ฟไปที่เดิมครับเอาครับไก่ป่าลงสนามครับวันนี้ต้องสู้ครับหัวเบี้ยวครับลูกนี้สุดยอดครับเหลี่ยมหัว
มันก็เลิกใช่
มันยาวอ่ะ
อ๋อ16 นาทีนะ
เอาครับทักทายอภิเชษฐ์ศรีนินไทยนะครับ ถ้าไก่ป่าไม่ปล่อยแหกจุดจุดสู้ได้สบายผมก็ว่างั้นแหละครับ ไก่ป่าต้องคอยไปให้กำลังใจแกนะครับ แกลูกเสิร์ฟดีกว่าเต๋านะครับแต่ว่าเต๋าชุมแพเตะประจำนะครับสนามพุทธบูชาได้เปรียบสนาม เต๋า ถือว่าซ้อมอยู่ที่นี่ประจำเดินสายมาบ่อยครับจากขอนแก่นโอ้โหจะงัดไปไหนครับแต่ก็ ครับ2-2นะครับ เสิร์ฟให้เล่นเลยครับโอ้ถ้าข้ามไปเรียบร้อย อ๋อเสิร์ฟโอ้โหลูกเสิร์ฟ
โอ้ ย
เวทนี้รับไม่ได้หรอกเชื่อดินะ
ไพ่กับไพ่เหรอลูกนี่
เวท อย่างนี้รับยาก
หยองก็ชักอะลูกเนี้ย
เชื่อดิ เวท
ใครจะคิดว่าเสิร์ฟมาอย่างนี้ ลงสั้นๆเลย
เสิร์ฟดีนะ เต่าแพ้สาธุแพ้ลูกเสิร์ฟ ม้วนเดียวเลย ถามว่าหัวมันมีแต่หัวหน้าเน็ตซ้ายขวาไม่ต้องไปไหนซ้ายขวาคือ เต๋าจับดีเต๋าตะกร้อคนละเวทต่อ 2-1ยังกล้าต่อใช่ไหมผมพูดถูกไหมแล้วก็ต่อ 2-1ยังต่อเดียวไม่กล้าจับนั่นยองเนาะต้องเอาแล้วแผนนี่ ไม่เต๋าเอาแล้ว เสือบอกเยอะถ้าลงเรียบร้อย
ออกไอเตี้ยอยู่ข้างนอกว่างั้น
ออกเยอะ2-4นี่ถ้าเป็นเต๋านี่จับเลยนะเนี่ย
เชียร์เต๋าเลยนี่เพราะว่า ไก่ปลาสนามาเราเรียมหนึ่งอยากให้เต๋าชนะได้ดิ
นี่ลงช่วยไก่ป่านะ
แล้วแต่แล้ว
เสิร์ฟไปครับ โอ้ลูกนี้ลงเยอะมากนะครับไก่ป่า
200
เล่นไปฝั่งนู้นแล้ว ครับเสิร์ฟไปหยอดครับไก่ป่ารับลูกเสิร์ฟไม่ได้2ลูกเอาครับไก่ป่าหัวเบี้ยวครับลูกนี้โอ้เบี้ยวไม่ออกโดนโดนโดนแน่นอนโดนแน่นอนโดนจริงๆ
หยอดนะหยอง อย่าบอกว่าหัวเบี้ยวเหรอ ตั้งแต่ผมไปเตะนั่นเขาให้กบเอิญผมหัวเบี้ยวจากนั้นมาผมใส่หัวเบี้ยวกันหมดเลยเดี๋ยวนี้
หัวเบี้ยว
ออฟหัวเบี้ยว ไปสนามใดเขาเอิญแต่ออฟหัวเบี้ยวไปเลย
เอาครับตอนนี้5-4เอาครับเต๋า เสิร์ฟไปครับอย่างแรงไก่ป่าต้องละเอียดทุกเม็ดนะครับลูกนี้โอ้ย ลูกมันไกลนะครับแกกดไปหน่อยลูกมันไม่ข้าม เอาครับ6-4ครับโอ้ยโอ้อันตรายครับเสิร์ฟใส่เสา สายันทวีศักดิ์บอกไก่ป่าสู้ๆไอ้น้องสู้อยู่ครับสู้อยู่ครับ ผมก็เชียร์ไก่ป่านะครับแอดมินก็เชียร์ไก่ป่า เพราะว่ามีหุ้นส่วนครับโอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้สุดยอดจริงๆสุดยอดลูกเสิร์ฟโอ้โห
คือ ถ้าเสิร์ฟไม่กินนี่จบเลยนะเนี่ย
ลูกนี้หยองพม่าก็น่าจะเอาไม่ได้นะครับมุดหัวไม่ได้แน่นอน <laughs> ยังไงลูกเสิร์ฟของไก่ป่าปีนัง5-6ครับแกมีทีเด็ดที่ลูกเสิร์ฟครับมายาวแล้วครับลูกนี้โอ้ยจะเสิร์ฟ แกจะเสิร์ฟยาวเสียไปทำไมโอ้แต่ก็
เอาออกน้อยเดียว
เสิร์ฟแค่ลงเขาก็ตายแล้วแต่ก็เวทนี้ เน็ตช้าเลย
บอซ่านะ
อันนี้ใครถ่ายออฟอ่ะ ใครอ่ะ
ปกติมันชัดกว่านี้นะคลิปผม
ไปเช็ด
สัญญาณบอดี
ชัดหน้ากล้องหรือเปล่า
แม่น
กล้องเราต้องเช็ดเรื่อยนะ เอา7-5นะครับเต๋าชุมแพขึ้นนำอยู่2แต้มไก่ป่าปีนังครับสู้ครับต้องสู้ครับออกนอกบ้านต้องสู้ครับโอ้ง่ายไปครับ ง่ายไปครับ ไก่ป่าตายลูกหยอดนะครับผมบอกก่อนผมรู้จุดอ่อนหมดนะครับแต่ก็ ถ้าหยอดนี่ตายอย่างเดียวนะครับ ลูกเสิร์ฟเหมือนกันนะครับหยอดไก่ป่านี่ตายนะครับผมบอกผมเคยเตะด้วยนะครับ เอา8-5นะครับ เสิร์ฟหยอดครับโอ้ตกใส่เน็ตเอาตายไหมตายจริงครับ ตายลูกหยอด9-5นะครับโอ้โหเต๋าชุมแพ แซงปลายเกมนะครับเอาครับแทงเขาไก่ป่าต้องออกอาวุธครับต้องออกอาวุธครับโอ้โหไม่ข้ามอีกแล้ว โอ
แจ้ขอลง้ ไม่รูปนี้
จะกดไปถึงไหน
หนึ่ง เลี้ยวเบิ้งกล้องผิด หนึ่ง
เอาเสิร์ฟยังไงไก่ป่าไก่ป่าปีนางเฮ้ย โอ้เต๋าโอ้ หยองทำไมไม่ออกตัววะเมื่อกี้ ตอนที่เขาเสมอไก่ป่า โยให้ไปเล่นอะไรก็เสียแต่ก็
คุณเสีย1,000ผมก็เสีย1,000เหมือนกันแต่ก็
เสิร์ฟมา หยอดหรือเปล่าครับไปครับไก่ป่าเอ้ายังไงไก่ป่าไก่ป่าพี่นางสู้หน่อยสู้หน่อยโอ้ยแต่ก็ ง่ายไปครับทำง่ายไปครับ โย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 บอกไก่ป่าเปลี่ยนข้างหน่อยมันลมบอกเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย แต่ก็เราเสียเองนะไก่ป่าเขาไม่ได้ทำ
เต๋านะ2-2นะตะกร้อเตะเขาด้วยตะกร้อ2-2ไม่ใช่เตะตะลุม
ทำเสียเองนะเขาไม่ได้ว่าดีนะ
คุณกับเอ็มเอาใครช่วยเต๋าคนหนึ่ง
ข้ามไปเขาฮะ
พูดเรื่องอื่น
อะไรนะ
เอ็มกับทุนเขาจะลงช่วยน้องเขาคนหนึ่ง2-2เตะไหมตะกร้อ
เอาไว้ทำไมครับ เอาไว้ทำไม เตะซ้อมให้เตะซ้อมให้
2-2พี่น้องก็ไหม2-2พี่น้องแปลข้างพี
เอาว่ารูปนี้หรือมีลูกน้ำกว่านี้
ฮะ
หรือมีลูกน้ำกว่านี้วะ
เอาโลดแม่งเอาโลด นะไม่ต้องเอารูปงามดอก อะไรงามแล้วล่ะ เอาครับ5-10ขออีก5แต้มนะครับไก่ป่าสู้หน่อยสู้หน่อยครับไปครับหน้าขวาเอาเต่าชุมแพหัวหยอดครับเรียบร้อยครับไก่ป่านี้ตายลูกหยอดจริงๆ อ๋อ10-5อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเอาครับไก่ป่าตั้งรับครับเป็นฝ่ายตั้งรับเอาครับ1 2 3ครับดูลูกจบครับหัวเบี้ยวตอนนี้โอ้ยเดินทางมันช้าร้องแล้วครับร้องโอ้ยแล้วครับเรียบร้อยเอายังอยู่แต่ก็เอาไก่ป่าไก่ป่า โอ้เป็นฝ่ายรับครับ เอาครับเรียบร้อยครับ ไก่ป่านี่มีแต่ลูกเสิร์ฟจริงๆนะครับลูกทำไม่มีนะครับ
ไก่แจ้สาทรเด้อใส่ฉายาให้ ไก่แจ้
โอเค
<laughs>
เมื่อกี้1,000ตอนนี้600ก็เลยจะไป
ขันเทียบโยจับฟังไหนจับตรงขามรถ
เสิร์ฟลูกนี้
ได้เงินเบิดละ
ไก่ป่าเอาลูกเสิร์ฟหน่อยไก่ป่าสู้สู้ โยโย่เป๊ปซี่ ยองกินไหมเอาเป๊ปซี่มา3 ขวด เสียงกันก็กินได้
ผมบ่กินนะผมบ่กิน
โยมา2โย โย น้ำเปล่ามาก็ได้ ครับไก่ป่ามาอีกแต้มนะครับ6-10เอาครับไปม้วนเดียวเลยหรือเปล่าครับไก่ป่าปีนังไปแล้วครับขาซ้ายเต่าชุมแพไปป่ามะม่วงเรียบร้อยโอ้แต่ก็เขาไม่มีอะไรกล้าลูกเสิร์ฟเลย
ดี
ไก่ป่า มั่นใจลูกเสิร์ฟเลยแต่ก็เขามัน โอ้ถ้าเป็นเสิร์ฟผมเสิร์ฟได้แค่นี้นะไม่มีทางสู้ผมเลยแต่ก็ มองเลย เดียวนี่ไม่มีทางสู้ ไก่แจ้ไม่มีลูกเสิร์ฟนะยองนะใช่ไหมถ้าเสิร์ฟได้แค่นี้เนี่ยกินเลยสบายเลยจะบอกให้ ไม่แก้เขาเลย
เออสอบ
ให้ไปจับอะไรก็เสีย
ไม่น้อยเนาะเสียเยอะเนาะ
เอาปาดหนึ่งครับปีนังครับไก่ป่าปีนังฉายแววหรือเปล่าหัวเบี้ยวครับลูกนี้เรียบร้อย ไก่ป่าเสิร์ฟม้วนเดียวเลยกล้าเสิร์ฟม้วนเดียวเลยจะให้เสีย เอา8-11นะครับ ไก่ป่าครับ ไปครับตัดไปไปไหนป่ามะม่วงหรือเปล่าโอ้ไม่กล้าเสิร์ฟเลยตะกร้อนะโอ้ ใครจะรับได้ลูกเสิร์ฟอ่ะ เอาครับ9-10หรือเปล่าครับเอาครับเอาครับไก่ป่าปีนางไผ่สิงโตมาแล้ว เอา9-11ครับ เอาครับทำไมอีกแต้มเป็นเอาหลงครับเอาครับไก่ป่ามั่นใจแล้วโอ้ เอาไก่ป่าโอ้10-11ถ้าเสิร์ฟข้ามมีโอกาสได้แต้มนะครับเพราะว่าวิถีลูกมันแรงนะครับ แล้วก็มันออกริมเส้นรับยาก เวทนี้รับยากแน่นอน เอาครับ10-11เกม13ไม่มีดิวไก่ป่าปีนางลูกนี้โอ้เป๋ครับเป๋ โอ้ยไก่ป่าทำไมไม่เล่นโดนหัวเหรอ
แอดมินเป็นกลางด้วยนะครับ
โอ้แต่ก็
<laughs>
โอ้แต้ม11-11นะครับน่าเสียดายไม่ได้ เอาครับ11-10กองเชียร์บอกล็อกไว้เอาครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเต๋าครับ เอาครับ โอ้ยโอ้จะเบี้ยวไปถึงไหนแต่ก็โอ้โห แต่ก็คุณไม่จำเป็นต้องกดขนาดนี้ดอกเวทนี้เชื่อดิใช่ไหมโอ้แต่ก็เวทนี้มันจะรับได้ไงออกซ้ายขวา หยอดครับ เอาครับ ไก่ปลาไก่หัวเบี้ยวครับ
ขอแค่ขาดเว้ย
ไก่ปลาไก่ปลา ไก่ปลามานี่
ว่าต้องไปขาดเด็ดขาดปะนะ
ไก่ปลา ไก่ปลาไก่ปลา
บอกเลยว่าต้องขาดเด็ดขาดปะนะ
ไก่ปลา ไก่ปลามานี่ก่อน เสิร์ฟไปซ้ายไม่ได้ต้องเสิร์ฟขวารับไม่ได้จุดอ่อนเห็นไหมรับไม่ค่อยได้ ไก่ปลา ห้ามไปขาซ้ายเด็ดขาดซ้ายเขาไม่แตกเขาแตกขาขวาแต่ข้อเนี่ยโง่โอ้ยออกสื่อโทษที เอ้าแต่ข้อเขาตายขวาเขาบอดขวาตลอด <laughs> เอาอีกเองครับอย่างนะดู เอาครับ11-12ไปครับหน้าขวาเต๋าชุมแพเต๋าชุมแพเต๋าชุมแพ โอ้เอาโอ้ตีเสมอเรียบร้อย
เอียงฝั่ง หันมาทางนี้นิดนึง อย่าไปฝั่งนู้นเยอะ
เต๋ามานี่ก่อนมานี่ก่อนไก่ป่า เกมนะไปที่เดิมเกมอย่าไปขาซ้ายไปที่เดิมเมื่อกี้เนี่ยเกมมั่นใจ เนี่ย มีโอกาสเกมนะถ้ามันไปได้นะเวทนี้รับยากนะ ใช่ไหมหยองเวทนี้มันรับยากโธ่ เอาครับลูกเดียวนะครับโมเมนตัมอยู่ฝั่งไก่ป่านะครับ ไก่ป่าปีนังครับ เอาครับ12-12ครับ12-12ไก่ป่าปีนังไก่ป่าปีนังไปโอ้ยเอ้ายังไงยังไงลูกนี้ไก่ป่าไก่ป่าทันหรือเปล่าเฮ้ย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 โอ้ สุดยอดครับสุดยอดไก่ป่าพลิกชนะสวัสดีครับสวัสดีโอ้ยเต๋าเต๋า ไก่ป่า งานเข้าสนามแตกครับต้องบอกว่าสนามแตกครับสนามแตกครับโอ้โห โอ้ โอ้ต้องมีแก้แน่นอนครับแต่ผมเป็นไก่ป่าผมไม่ให้แก้นะครับโอ้แต่ก็ โอ้แต่ก็ครับ
ไอ้
ดีกว่าไงเจ๊แย่เลย
ไก่แจ้ ไอ้ไก่แจ้ชนะ13ต่อเท่าไหร่ เกม2-1เสียมแล้ว7เลย
จำไม่ได้วะ ถามไม่ยองเลย
ยอง พี่ไก่แจ้เขาชนะเท่าไหร่
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะครับ
ไอ้ตอนเกม2-1อ่ะ13 13-7เหรอ
สมหมายอดทนไก่แจ้เชียร์ออกสื่อ อดไม่ได้นะครับอารมณ์พาไปนะครับ
เดี๋ยวค่อยอธิบายดีกว่า
ผมก็มือสมัครเล่นนะครับโอเคครับ นี่ครับไก่ป่าไก่ป่าไก่นี่ไก่ป่า ไก่ป่าทำได้ครับพริกนรกครับ พริกนรกพริกนรก <laughs> โอ้ ต้องบอกว่าหักปากกาเซียนนะครับหักปากกาเซียนนะครับ โอ้ลูกเสพล้วนๆครับกินลูกเสพล้วนๆโอ้ เสพดี โอเคครับเต๋าชุมแมวแต่นอนไม่หลับครับ <laughs> โอเคเอาเสพดีอ่ะ โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ